สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมดอกแก้วนะคะ แก้วพวงดวงใจค่ะ ก็ต้นนี้นะคะ ซื้อมาได้ประมาณ 7 ปีแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นดอกแก้วที่ออกเป็นพวงนะคะ แล้วก็หอมค่ะ ตอนเช้าๆเนี่ยเปิดประตูบ้านมานะคะ หอมมาก หอมชื่นใจ ตอนนี้กำลังออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ แก้วพวงดวงใจนะคะ ก็เป็นแก้ว ดอกแก้วนะคะ แก้วหิมาลัยผสมกับแก้วแคะนะคะ แล้วก็มาผสมกับแก้วไทยอีกทีค่ะ ก็เป็นแก้วที่ออกเป็นพวงออกดอกดกนะคะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ จะหอมในช่วงตอนเย็นตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะคะ พอตอนแดดออกเนี่ยกลิ่นเขาก็จะจางลง แล้วก็มาหอมอีกทีก็ตอนเย็นค่ะ หอมมาก หอมจริงๆเลย ตื่นเปิดบ้านมานะคะ นอนกลางคืนเปิดหน้าต่างกลิ่นหอมเข้าไปในบ้านเลยนะคะ หอมไกลมาก ต้นนี้นะคะก็อายุ 7 ปี ก็ดูโคนต้นนะคะ ใหญ่มาก ตอนซื้อมาเนี่ยก็ดกสวยแล้วค่ะ แล้วพอตอนหลังเนี่ย อันนี้ปลูกในกระถางนะคะ ตอนหลังเขาก็โทรม พอโทรมใบก็เหลืองนะคะ ก็อุ๊ยจะทำยังไง ก็เลยเข้าไปลองเสิร์ชดูต้นไม้โทรมๆเราจะทำยังไง ก็มาขุดดินนะคะ ขุดดินในกระถางเนี่ยออกมา แล้วก็ผสมดินใหม่ โดยการเราเอาปุ๋ยคอกผสมไปนะคะ ก็ใบเขาก็จะเขียวนะคะ นอกจากดอกแล้ว ใบเขาก็สวยแล้วก็เขียวเป็นมันด้วยค่ะ กลิ่นของใบนะคะ เวลาเราเด็ดออกมาเนี่ย กลิ่นเขาจะคล้ายใบส้มนะคะ ก็เป็นต้นไม้ตระกูลส้มนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยถ้าไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ ที่บ้านตอนนั้นมีแก้วไทยอ่ะ ไม่อยากไปโรงเรียนก็เอาใบอ่ะมาเคี้ยว ตัวก็จะร้อนนะคะ ก็ไม่ต้องไปโรงเรียน <laughs> ก็เป็นเรื่องตอนเด็กๆนะคะ อันนี้นะคะ แก้วพวงดวงใจสวยงามหอมจริงๆเลยค่ะ กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ ก็ใบของเขาเนี่ยเป็นมันบางสมัยก่อนนะคะ เคยเอาใบแก้วเนี่ยไปหัดร้อยมาลัย ก็แต่แก้วพวงเนี่ยใบเขาก็จะมนกว่าแก้วไทยนะคะ ใบจะมนกลม ส่วนแก้วไทยใบเขาก็จะเรียวยาวนะคะ อันนี้หอม หอมจริง หอมไกล หอมไปไกลมาก อยู่ในครัวก็ได้กลิ่นเลยนะคะ วันนี้พามาชมแก้วพวงดวงใจ เท่านี้ละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ